สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง EBIrd Z กันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ที่มีใน ID แต่ว่าไม่ได้รีวิว แล้วก็ดองไว้ใน ID ประมาณ 30 ล้านชาติตั้งแต่ครบรอบ 3 ปีทุกคนก็คือ skin ทองกาลาเทียนหน้าตู้ skin ครบรอบ 3 ปี skin ชื่อ Succubus นั่นเองนะจ๊ะทุกคนก็เป็น skin ที่อยู่ดีๆก็ สุ่มตอนเรียนออนไลน์อยู่ดีๆก็ออกมาเฉยเลยนะทุกคนก็ เล่นไม่เป็นแต่ว่า วันนี้เราก็จะมาสู้ชีวิตในการรีวิว skin ให้ทุกคนดูกันว่า skin น้องเนี่ยสวยแค่ไหนนะจ๊ะทุกคนเนี่ยแค่เห็นตรงหน้าเนี่ยก็สวยมากแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าโมเดลตอนในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่านะจ๊ะโอเค let's go เอาละจ้ะแล้วเราก็มาอยู่กันใน map นครที่ไม่เคยหลับไหลกันอีกแล้วนะทุกคนโอ้ย map นี้เล่นทันทีไรเจอทุกทีเลยอะก็เดี๋ยวเราอุ้ยหมูป่ามัน ให้หมูมันลองแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเดินตามหาดีกว่าว่าเจออยู่แถวไหนน่าจะมีคนอยู่เครื่องโง่คนหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า นี่ไงนี่แจ้งเตือนขึ้นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเสกรูปปั้นเลยเลงแป๊บหนึ่ง เลงโอ้ยมันวางไม่ได้อ่ะอุ้ยนี่สแปมแม่งเลยนี่ก็คือจริงๆแล้วเราเล่นไม่เป็นนะทุกคนเราก็จะพยายามสแปมรูปปั้นให้เต็มให้เท่าที่ทำได้นะจริงๆก็ main กาลาเทียก็อย่ากระทืบฉันเลยฉันเล่นไม่เป็นจริงๆอ่ะเดี๋ยวเสกรูปปั้นตรงนี้ก็โดนไหมเอาไม่โดนแผลได้ไงอ่ะทุกคนโอ๊ยนี่มันหลบรูปปั้นฉันอ่ะเนี่ยชุดเดรสฉันออกจะสวยทำไมไม่ยอมโดนชุดเดรสชนกัน ไม่โดน เราจะดักหน้าเขายังไงดีอ่ะนี่วางถูกไหมไม่ถูกไม่ถูกโอ๊ยตายแล้วจะโดนยังไงเนี่ย ฉันก็ยิ่งวางไม่เป็นอยู่อย่ามาบูลลี่ฉันได้ไหมเนี่ยเราขี่หมูขนาดนี้แล้วฉันจะไล่ยังไงก่อนโอ๊ย เราไม่ไล่แล้วทุกคนเราเปลี่ยนดีกว่าอีนี่มันชอบขี่หมูแต่เราไปหาคนอื่นเนาะ น้ำบนบ้านน่าจะมีคนเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าน่าจะมีคนปั่นบนบ้านแน่นอนเป็นเรื่อง common sense มากนี่เราเจอนี่เราเจออีไลเดอะบิงเอ้าไม่โดนเธอเลยทุกคนโอ๊ยตายละเดี๋ยวเรา ลงข้างล่างแล้วกันเนาะนี่ ตก อยู่ไหนวะโอ้ยเขาจะเดินเข้าสู่สารแต่เราเสกรูปปั้นปึ๊บ นี่แน่ โดนรูปปั้นดอกหนึ่งแต่อีกดอกนึงไม่รู้จะโดนตอนไหนนะทุกคนแต่ว่าชีมาเล่นจุกในสุสานก็จะต้องสู้ชีวิตหน่อยเอ้าชีวิ่งออกสุสานทุกคนเราต้องตามไปเลย เสกรูปปั้นเสกรูปปั้นอ่ะชีกลัวรูปปั้นชีกลัวทำไมอาศัยนกให้ตัวเองเฉยเลยเฮ้ยฉันเล่นรูปปั้นไม่เป็นเว้ยอย่ามาบูลลี่ได้ไหม รูปปั้นหาย เรียบร้อยไม่ใช่รูปปั้นหายนกหายทุกคนโอ้ยลิ้นพันไปหมดงงด้วยค่ะ ไปจับนั่งเก้าอี้กันหนีให้หล่อนมาเข็นรถเข็นฉันอันนี้ก็จะเป็นประดับม่วงของกาลาเทียนะก็คือ ทุกอย่างก็คือประทานให้แต่คือจะเล่นไม่เป็นไงทุกคนแต่ว่าตอนนี้เงามันขึ้นมาข้างบนเราจะต้องเดินไปไล่นะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันเสร็จเรายอมนี่รูปปั้น โดนไหมไม่โดน นี่เบิ้ล นี่แน่ตีไม่โดนไอ้นี่ มันวิ่งหนีฉันทำทรงนี่เจอดีแน่นี่ รูปปั้นโซคิดไปเลย จับนั่งเก้าอี้สวยๆยั่วๆไปเลยค่ะนี่ จับนั่ง เอาวีลแชร์ถีบ เดี๋ยวเราปักไปดูตรงนั้นดีกว่าเพราะเขาช่วยกันแล้วเนาะ เขาอยู่บนรางเขาอยู่ตรงรางรถไฟทุกคนเราปักมาอยู่ในสุสานเลยตลกเวอร์นี่อุ๊ย
เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา
ตาย ทำเป็นจำฉันไม่ได้
หมูป่าอีกแล้วหล่อนนี่ก็มาเก่งเหลือเกินอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เจอดีแน่ โอ้ยมันชนฉัน กำลังรอ โอ้ยเสกช้าไปนิดนึง ติดท้ายอะทุกคน Oh my god อย่ามาหนีฉันหล่อนไทยแดงแล้วหล่อนจะมาทำทรงหนีฉันทำไมก่อนจะมาฉีกอะไรแถวนี้ฮะ เดี๋ยวหล่อนได้เจอค่ะนี่กระโดดโอ้ยมันกระโดดมันกระโดด นี่เจอกูเดินตามพี่รอคุณยาหล่อนนี่ไปไหนไม่รอดหรอกจับนั่งเก้าอี้ไปเลยค่ะสวยๆยั่วๆเอารูปปั้นชนเม็ดแตกไปเลยค่ะนี่จับนั่งเก้าอี้ยั่วๆหนึ่งแมตช์สุดหวาน นั่งไปเลย อุ๊ยเครื่องเสร็จอ่ะเดี๋ยวเราปักแบบหนึ่ง อุ๊ยไหนวะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นวางรูปปั้นก่อน ตลกอ่ะโอ๊ยเก๋มาทุกคนเราต้องวางรูปปั้น วาง ไม่โดนอุ้ยโดนนิดนึงตีโดนเก้าอี้โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยอะไรก็ไม่รู้วันนี้โอ้ยตาย นี่แน่อย่ามาค่ะคิดว่าจะเข้าไม้ก็เจอบิงยัดกีบเลยตายไปข้างเลย แฮชแท็กผู้พิการควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ทำไมฉันนั่งวีลแชร์แล้วทำไมฉันต้องโดนเซอร์บูลลี่ด้วยคะเอะอะเอะอะอะไรก็ไม่รู้โอ้ยช่วยกันเป็นว่าเลยอ่ะฉันต้องแบบไล่เอาให้ได้วันนี้จะต้องเก็บอย่างน้อยเสมอมันก็ชนะค่ะ งั้นเดี๋ยวต้องอัดใหม่ ฮัลโหลอยู่ไหนลูกเอาไม่เจอเว้ย อยู่ตรงโน้นมีแจ้งเตือน คาดว่าจะต้องเป็นพวกที่ไม่ปั่นค่ะกามันเลยขึ้นหัว โอ้ยแล้วเหรอ หล่อนนี่ก็มาเก่งเหลือเกินชีวิตน่ะนี่จะรูปปั้นกูค่ะนี่รูปปั้นว่าวตลอดกลัวไหมล่ะนี่ เปาะเปาะเปาะไม่โดนอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยมันพับไม้ พับไม่โดนพับไม่โดนแต่มันพับใส่จะต้องมาเสียเวลาพังไม้แล้วหล่อนก็ขี่หมูอีกแล้วเป็นอะไรโอ้ยแล้วขวางรูปปั้นตัวเองโอ้ยตีแม่งเลยนี่มันไส้ ตามไปเลยตามตีไม่โดนอีกแล้วตามกูจะตามโอ้มันเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วทุกคน คนป่ามันก็เกรียนเวอร์อะไรก็ไม่รู้จะไล่มันได้ไหมโอ้แล้วที่แคบเยอะรูปปั้นมันก็บีบได้แหละแต่ฉันก็เล่นไม่เป็นไงรูปปั้นมันก็แบบมันก็บูดไง โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ตีแม่งนี่มันไส้อะไรก็ขี่หมูนั่นแหละโอ้ยไอ้ขี่หมูขี่หมู หล่อนนี่ชอบทารุณกรรมสัตว์เจอกูค่ะรูปปั้น เลิศล้มไปข้างหนึ่งเลยจ้า อุ้ยวาร์ปเกตตีทิ้งก่อนเดี๋ยวแมงสาบมันเข้ามาตลกค่ะนั่งไปเลย นี่แน่ เดี๋ยวเราปักไปตรงนู้นเลยแล้วกันปึกเครื่องมันสั่นโอ้ my god เขากองกันอยู่สองคนแล้วเราเสกรูปปั้นปุ๊บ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 โอ้ my god รถไฟมาขวางแรงมากกีดกันฉันทำไมโอ้ my god เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวหูน่าจะขึ้นเพราะเดี๋ยวน่าจะมีคนมาช่วยหรือคนหนึ่งเตรียมนะทุกคนเดี๋ยวเรา รอรูปปั้นเรามาอุ้ยมันเก๋มาแล้วทุกคนเสกรูปปั้น เสกโดนไหมไม่โดนโอ้ยสกใจร้อนเก่งเหลือเกินโอ้มันเข้าวาไปทุกคนมันช่วยกันแล้วมันเข้ารูแมงสาบรูนี้ฉันน่าจะตีรูแมงสาบโอ้ยรูอะไรเยอะแยะเนี่ยเล่นที่อะไรก็เจอแต่รูแมงสาบเนี่ยโอ้ยตายบิงยัดแม่ง เครื่องจะจุดก็จุดค่ะไม่จุดเรื่องของรอนฉันจับรอนนั่งไปเลยค่ะ เลิศเวอร์นั่งเลย เดี๋ยวเราปัก นี่เปาะ อ่ะอยู่ไหนวะ น่าจะเครื่องอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะเราวางสแปมหุ่นไปก่อนไม่ใช่สแปมรูปปั้นไปก่อน อุ้ยหูขึ้นหูขึ้นแป๊บนึงนะ ไหนอะไรโอ้อีไลหล่อนเหรอ มาทำไม นี่โอ้ยรูปปั้นมัน ไม่ชนกันทุกคนตายแล้วรูปปั้นฉันก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่จะสแปมรูปปั้นอ้าวไม่โดน อ้าวโดนแล้วเครื่องจุด นั่นนะคะเครื่องจุดเรียบร้อยตายแน่พวกหล่อนคอยดูจะตามผีหลอกวิญญาณหลอน โอ้ไล่อีไลกัน มันกองกันอยู่ตรงนี้เสร็จกูแน่ มาทำอะไรครับหมูป่าจะมาเดินเล่นตรงนี้ทำไมก่อนระวังโดนรูปปั้นบีบกีไม่แตกเลยนะคะนี่ไม่กลัวหรอนี่ตีโอ้ยตีไม่โดนอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยทุกคนมันจะวิ่งไปประตูนนเป้าอ่ะ ตายแล้วมันต้องรีบ ต้องรีบกอบโกยกอบโกยกอบโกยรูปปั้นยัดใส่มันเอาให้มันตายค่ะ โอ้ยเอะอะเอะอะก็อะไรก็ไม่รู้ว่าฉันโดนหมูป่า วิ่งหนี อ๋อมันจะออกประตูแน่เลยอ่ะ ตายแล้วเอามันลงหมูมันลงหมูทุกคนมันลงหมู มันเรียกหมูอะไรของมึงล่ะฮะรำคาญค่ะเอะอะเอะอะก็จะตอยจะมาขึ้นหมู พวกมึงจะออกก็ออกค่ะ ไม่ใช่จะมันแต่ละแต่แต่แต่ละแต่แต่ค่ะ ออกก็ออกเนาะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะโดนรูปปั้นบีบกีตายค่ะแหละ เสมอว้ายอะไรก็ไม่รู้อ่ะตีนี่มันตึงเกินหรือจะเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายก่ายกองค่ะเหนื่อย เป็นยังไงกันบ้างทุกคน skin กาลาเทียสวยไหมเราว่าสวยมากเลยแต่เสียดายเหลือเกินที่เราเล่นไม่เป็นนะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยที่อยู่ดีก็โชว์ตึงโชว์วือโชว์ตึงบางส่วนบ้างก็เล่นไม่เป็นจริงๆนะทุกคนรูปปั้นแห่งอนาคต นี่แหละค่ะฉายารูปปั้นแม่นเหมือนพี่เบิร์ดเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้เห็นกันทุนๆนอนนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวเราไปแล้วนะทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้านะจ๊ะ